สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหล่าซือมิ้นก็จะมาสอนภาษาจีนกับ คำว่า 二กับ 两สองคำนี้นะคะ คนชอบ ใช้สับสนกันมากๆเลยแหละค่ะ แล้วสองคำเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ 二กับ两เนี่ย ก็แปลว่าเลขสองเหมือนกันนะ แต่ต่างกันที่วิธีใช้ค่ะ เออเนี่ยใช้กับการนับเลข เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ 一二三 เนี่ยใช้二ได้นะคะ อืม แล้วก็ใช้กับการบอกลำดับที่นะคะ อืม เช่น 第二 ใช้第两第两ไม่ได้นะคะ อืม ตัวอย่างประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคน่าจะชัดเจนขึ้นเนาะ เช่น他考了第二名เขาสอบได้ที่สอง 他แปลว่าเขาผู้ชาย เขาแปลว่าสอบ 第二名แปลว่าลำดับที่สอง เขาเลอแปลว่าสอบได้ เลอเนี่ยไม่ได้แปลว่าแล้วเสมอไปนะ อืม เหลี่ยง มาดูเหลี่ยงบ้าง เหลี่ยงเนี่ยใช้บอกจำนวนวางไว้หน้าคำลักษณะนาม เช่น เหลี่ยงเจี้ยน 衣服เสื้อผ้าสองตัว เลี้ยงเปิ่นชู้ หนังสือสองเล่ม เปิ่นเป็นคำลักษณะนามของชู้ เจี้ยนเป็นคำลักษณะนามของอี้ฝู อี้ฝูเนี่ยแปลว่าเสื้อผ้านะ อืม แล้วก็เหลี่ยงเนี่ยใช้นำหน้า ในเลขหลักพันเนาะ เช่นเหลี่ยงเชียนว่านยี่สิบล้าน เหลี่ยงเชียน ก็คือสองพัน เหลียงป่าย สองร้อย เอ้ยไม่ใช่สิ อ่า 两千万ก็ยี่สิบล้านเนาะ两千สองพัน两万สองหมื่นอ่ะอ่ะมาดูในนี้บ้าง เออกับเหลียงใช้ในการวัดความยาว ความจุ แล้วก็น้ำหนักก็คือใช้ได้ทั้งเหลียงแล้วก็เออเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวไหนอ่ะเช่นเหลียงกงจิน二公斤两米二米กงจินเนี่ยแปลว่ากิโลกรัมกงจินตัวเนี้ยแปลว่ากิโลกรัมหมี่แปลว่าเมตรหมี่ค่ะก็ความแตกต่างระหว่างเออกับเหลี่ยงก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเหล่าซือมิ้นท์นะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ